สิ่งหนึ่งที่เราควรระวังนะครับสำหรับการขายสินค้าบน Amazon ก็คือเรื่องของการขายสินค้าที่ลิขสิทธิ์แบรนด์นะครับการขายสินค้าบน Amazon นะครับไม่ได้หมายความว่าเราจะขายได้ทุกแบรนด์นะครับทุกคนอาจจะเข้าใจว่าแบรนด์ลิขสิทธิ์เนี่ยต้องเป็นลิขสิทธิ์ดังๆหรือเปล่าแม้แต่แบรนด์ที่ไม่ดังนะครับถ้าเราเอาสินค้าเขามาขายหรือว่าเราไปตั้งชื่อแบรนด์ที่เหมือนเขาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะโดน Amazon นะครับลบสินค้านั้นทิ้งนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วนะครับกับนักเรียนในกลุ่มนะครับก็ ลงสินค้าไปนะครับปรากฏว่าไปก๊อปชื่อสินค้านะครับไปก๊อปชื่อสินค้าที่เหมือนกับเรานะครับอาจจะลงขายสินค้าเหมือนกันนะครับแต่อาจจะคนละแบรนด์แต่ปรากฏว่าพอดีเราไปก๊อปแล้วก็ติดแบรนด์ของเขามาด้วยแล้วก็มาลงขายนะครับปรากฏว่าแบรนด์นี้อาจจะมีการจดลิขสิทธิ์อย่างถูกต้อง trademark ไว้เรียบร้อยแล้วก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเอาสินค้าที่มีลิขสิทธิ์แบรนด์ของคนอื่นมาขายนะครับเราก็อาจจะ โดนลบสินค้าทิ้งได้หรือขั้นรุนแรงสุดนะครับเจ้าของแบรนด์เนี่ยสามารถที่จะฟ้องร้องนะครับเกี่ยวกับข้อกฎหมายเนี่ยเพื่อปิดร้านค้าเราบน Amazon ก็ได้นะครับผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับวิธีการเช็คแบรนด์ว่าเวลาที่เราไปก๊อปชื่อสินค้าหรือก๊อป keyword ของคนอื่นมาเนี่ยถ้าเราไปก๊อปชื่อแบรนด์เข้ามานะครับมันก็จะมีโอกาส โดนไปด้วยนะครับอย่างสินค้ารายการนี้นะครับถ้าหากว่าเราจะดูนะครับว่าของเขาเป็นแบรนด์อะไรนะครับเราสามารถเช็คได้3จุดนะครับอันแรกให้ดูตรงหน้าสุดของชื่อสินค้านะครับสังเกตดูนะครับว่าบางแบรนด์เนี่ยเขาจะใส่ชื่อแบรนด์ของเขาไว้หน้าสุดของ title ของสินค้านะครับเพื่อเป็นการบอกนะครับว่านี่คือชื่อแบรนด์สินค้าเขานะครับบางทีเราอาจจะไปก๊อป keyword ที่เหมือนกับเขามานะครับแบบนี้ไปก๊อป keyword เหมือนกับเขามาเพราะว่าสินค้ามันอาจจะใกล้เคียงเราใช่ไหมครับเราก็อาจจะไปเขียน keyword ที่ ขายเขาแต่เราดันไปเผลอก๊อป ชื่อแบรนด์ของเขามาด้วยเป็นใส่ keyword ของเราแบบนี้นะครับแล้ว AI ของ Amazon จับได้เนี่ยก็จะมีการ remove สินค้าเราทิ้งไปด้วยเพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าเราจะก๊อป นะครับหรือว่าเราจะดู ชื่อสินค้าของคนอื่นเป็นตัวอย่างเนี่ยนะครับเราจะต้องดูด้วยนะครับว่าเขามีชื่อแบรนด์ไหมแล้วเขามีแบรนด์ไหมนะครับแล้วเราจะต้องไม่เอาคำที่เกี่ยวข้องกับแบรนด์ของเขานะครับมาใส่ในรายการสินค้าเรานะครับ วิธีการเช็คก็จะเช็คได้3จุดนะครับก็คือข้างหน้าสุด นะครับของชื่อสินค้านะครับก็จะมี คำที่บ่งบอกชื่อแบรนด์นะครับจุดที่2ก็คือตรงนี้นะครับเนาะที่เขียนว่า Visit the แล้วก็ชื่อร้านแล้วก็ตามด้วยจุดๆๆแบบนี้นะครับ ที่3ก็คือจุดที่3ที่เช็คได้คือตรง sold by ตรงนี้นะครับ ตรงนี้สามารถเช็คได้ว่าเขามีชื่อร้านหรือชื่อแบรนด์ยังไงนะครับส่วนมากคนที่มีแบรนด์สินค้าก็จะใส่ทั้ง3จุดนี่เองนะครับเพราะนั้นเวลาที่เราเช็คนะครับก็เช็คให้ตรงกับ3จุดนี้ว่ามันเป็นแบรนด์เดียวกันไหมถ้าหากว่าเราเจอ3จุดนี้เป็นคำเดียวกันนั่นหมายความว่า คำนี้อาจจะเป็นชื่อแบรนด์ของเขานะครับ เราไม่ควรเอามาใส่ใน title สินค้าเรานะครับ ส่วน keyword อื่นๆ เป็นคำทั่วไปสามารถใส่ได้นะครับ เพื่อนๆนะครับและพี่น้องที่ทำ Amazon นะครับ อย่าลืมเช็คให้ดีนะครับ ก่อนที่เราจะลง listing สินค้าทุกครั้ง ไม่งั้นนะครับ เราอาจจะโดน Amazon เนี่ย remove รายการสินค้าเราทิ้ง แล้วถ้าเกิดว่าเราโดนบ่อยๆนะครับ ก็มีโอกาสที่ร้านค้าเราจะโดน Amazon ปิดได้นะครับ เพราะว่าการขายสินค้าบน Amazon ค่อนข้างที่จะซีเรียสมากๆนะครับ เรื่องของการขายแบรนด์สินค้าคนอื่นนั่นเองนะครับ ต้องระวังนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เพื่อนๆท่านไหนมีข้อสงสัยในการดูคลิป มีข้อสงสัยและมีคำถามนะครับ สามารถที่จะ add ไลน์นะครับ krusakda เข้ามาปรึกษาเบื้องต้นได้ฟรีแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบ สวัสดีครับ